โคมจานฉายโค HC แต่ว่าตัวนี้เห็นไหมเขาจะเป็นโคมฮาโลเจนที่พันสีฟ้าอยู่ ตัวนี้เขาเรียกว่าซีนอนเทียม
ครับผม
ซีนอนเทียมก็คือการเอา
เจลสีฟ้า
เจลสีฟ้ามาพันรอบหลอดนะครับ
หลอดฮาโลเจนที่มันเป็นแสงสีส้มเนี่ย
ให้กลายเป็นแสงสีขาว
เจอสีฟ้าพันมันจะกลายเป็นแสงสีขาวปุ๊บแต่มันจะแบบข้อเสียคือถึงจะเป็นแสงสีขาวแต่มันมีความร้อนของฮาโลเจนเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ ถูกมันก็ยังเป็นฮาโลเจนอยู่ มันก็ร้อนอยู่ดี อันนี้แคมรี่คันนี้ลูกแก้ว double เลยเห็นไหมลูกแก้วไฟต่ำไฟสูงนะครับ
ผมมี2ลูกแก้ว
ใช่ คุณ
double ลูกแก้ว
double ลูกแก้ว คุณก็สามารถเปลี่ยนเป็น double ลูกแก้วได้ อย่างคันนี้นี่
ครับผม
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกัน แต่เขามีสองรูปทรงคือ square กับแบบกลม และเขามีไฟตัดหมอกด้วย ตัวนี้ยังเป็นไฟตัดหมอกเดิมโรงงานอยู่นะ เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแค่สีกรอบ ไฟตัดหมอกจริงๆ มันสามารถอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ LED ตัดหมอกได้ด้วย
ซึ่งตัดหมอกเบ้าเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นวัสดุไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเท่าไหร่นะอาจจะโดนหินบีบโดนอะไรเดี๋ยวอีกหน่อยก็แตกแล้ว
ไฟหน้าเหรอ
หมายถึงหัวผมเนี่ย
อ๋อ นี่ดูฝั่งนู้นก็จะมีรถ นี่ ยุคคลาสสิกต่างๆ นะ มาเยอะมากครับงานนี้
นี่
จับเลยไหม
เราเจอแล้วหนึ่งคัน
เขารับโอน
ติดตั้ง GPNE ครับผมคันนี้
นี่
Toyota Yaris
ยาเล็กอันนี้นะครับ ติดตั้งโปรเจคเตอร์ GPNE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีไอ้นี่เขาเรียกไฟวงแหวนนะ
เปิดแล้ว
แต่อันนี้คือโปรเจคเตอร์ข้างในเป็นลูกแก้ว นี่ อันนี้ใช้ของเรา น่ารักมาก
น่ารักมากครับเจอแล้วหนึ่งคันนะครับกับ GPNE ในงาน Toyota Fullfest นี่ใช้เหมือนกัน
มีคันหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู GPNE Thailand นะ คันนี้ Toyota Yaris คันนี้นะครับ นี่อัปเกรดโปรเจคเตอร์ GPNE มาด้วย น่าจะรุ่น G3
ใช่ใช่ใช่ G3
G3 นะฮะคันนี้ นี่ 50 วัตต์ 60 วัตต์ ไฟ LED ต่ำสูง แล้วดูรถเขาดิ โคตรเปรี้ยวอ่ะ
ใช่ใช่ของ
ซีซันเหรอ
นี่
กินตัวไม่ใช่
มี GPNE Thailand ด้วยของแท้
นี่ดูคันนี้ คันนี้สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
ไฟเฟี้ยวมากเลยครับผม
นี่ก็เป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานเห็นไหม สังเกตง่ายๆเลยครับ ถ้าโคมนะฮะประเภท
แต่ว่าถ้าเกิด
จานฉายนะครับ จะเป็นหลอดนะ
ครับ
แล้วในนั้นก็จะเป็นจานฉาย reflector ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอ่ะอันนั้นอ่ะคือหลอด
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ
นะครับ แต่ถ้าอันไหนโคมประเภทใหม่อ่ะที่เขาเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานมาแล้วอย่างเงี้ยเขาจะไม่ต้องพึ่งจานฉายนี่เขาจะเป็นลูกแก้วพุ่งออกมาเลยดูนะ
ตกใจ
นี่ลูกแก้วพุ่งออกมาเลย
นี่มี daylight ด้วยนะคันนี้
มี daylight ด้วย ไม่ต้องพึ่งจานฉายแล้วนะเพราะโปรเจคเตอร์เขาจะใช้แสงเนี่ยผ่านลูกแก้ว ไม่ต้องพึ่ง
ใช่
reflector ในการ
รวมแสงพุ่งไป
ใช่ ไม่ต้องพึ่ง reflector ในการกระจายแสง
ต้องครับผม